สวัสดีค่ะท่านผู้ชม กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมเคยทานปลากระป๋อง สูตรสูตรนี้หรือยังคะ ส่วนตัวเองชอบมากเลยสูตรนี้สูตรโบราณนะคะ ญาติผู้ใหญ่ก็ทำให้กินตอนเด็กๆนะคะก็เลยติดใจทำสูตรนี้มาโดยตลอดนะคะก็สูตรอื่นก็กินเหมือนกันแต่ชอบสูตรนี้มากกว่าก็มาทำกันเลยนะคะก็มีพริกสด แตงกวาใบมะม่วงหิมพานต์ หอมแดง มะนาว แตงกวานะคะเอาเอาทุกอย่างไปแช่น้ำนะคะแช่ใส่เกลือนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ แล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาดให้สะอาดนะคะ เอาเริ่มกันเลยนะคะก็เอาน้ำใส่กะละมังนะคะแล้วก็ ใส่เกลือลงไปนะคะ เพื่อที่จะแช่ ทำความสะอาดผักให้สะอาดนะคะปลอดจาก สารเคมีอะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็เอาทุกอย่างมาหั่นให้หมดเลยนะคะแล้วก็เอากระทะตั้งไฟนะคะคั่วถั่วลิสงนะคะคั่วจนสุกดีแล้วนะคะเราก็กระเทาะเอาเปลือกออกนะคะ ก็ไม่ได้ใส่หมดนี้นะคะก็ใส่นิดเดียวเองนะคะ คั่วจนกว่าจะสุกนะคะแล้วก็เอาเปลือกออกให้หมดเลยนะคะ อ่าเราคั่วเองมันหอมนะคะ ไม่ต้องไปซื้อคั่วเองนะที่เหลือก็เอาไปกินเล่นได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็เอากุ้งแห้งไปใส่ครกนะคะแล้วก็ตำให้ละเอียดนะคะ อ่านี่ต้องออกแรงสักนิดนึงนะคะ ค่อนข้างลำบากนะคะมือข้างหนึ่งถือกล้องข้างหนึ่งถือสาก ภาพมันก็เลยเคลื่อนไหวนะคะต้องขออภัยนะคะเพราะว่าเอ่อ ตั้งที่ มือถือมัน มันไม่สามารถถ่ายด้านบนได้ก็เลยต้องเอามือถืออีกข้างหนึ่งนะคะ ตำให้ละเอียดเสร็จแล้วนะคะ ก็ ส่วนผสมก็มีถั่วลิสงคั่ว กุ้งแห้ง มะนาว พริกหั่นพริกสดหอมแดง แตงกวาสับหรือว่าซอยก็ได้นะคะแล้วก็ใบมะม่วงหิมพานต์ปลากระป๋องนะคะ อ่าเอาหาภาชนะมา ผสมเลยนะคะ เทปลากระป๋องลงไป ใส่ให้หมดเลยค่ะ อันนี้ทำใส่สองกระป๋อง อ่าค่ะ เทลงไปเลย ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ อันนี้แล้วแต่นะคะ ชอบรสชาติแบบไหนก็ใส่ลงไป ชอบเค็มหน่อยก็ใส่เยอะหน่อย ก็ใส่น้ำตาลทรายนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันแล้วแต่เราชอบนะคะ รสชาติอยู่ที่ตัวเองชอบนะคะ แล้วก็ผงชูรสนะคะ นี่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ตัวเองชอบมากเลย ผงชูรสนี่ขาดไม่ได้เลย แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ก็ใส่พริกป่นลงไปนะคะ พริกแห้งป่นนะคะ แล้วก็ใส่พริกสด พริกขี้หนูหั่นนะคะ อ่า แล้วก็ใส่หอมแดง หอมแดงซอย ก็ใส่แตงกวาสับหรือว่าซอยนะคะ อ่า ใส่ส่วนผสมให้หมดเลยนะคะ ใบมะม่วงหิมพานต์ก็ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ อ่า ใครชอบรสชาติแบบไหนก็ใส่ลงไปนะคะ ใส่น้ำมะนาวเยอะๆหน่อยนะคะ จะได้เปรี้ยวๆรสชาติอร่อยนะคะ แล้วก็ใส่กุ้งแห้งเมื่อกี้นะคะที่ตำเอาไว้ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ อ่า หลังจากนั้นเราก็ ชิมดูนะคะ ตามที่เราต้องการแล้วเราก็ใส่ อ่า ถั่วลิสงคั่วนะคะ อ่า แต่ว่าเราต้องรีบกินนะคะ อ่า ทำเสร็จก็รีบกินเลยนะคะ อย่าตั้งเอาไว้นานไม่อร่อยนะคะ กินทำเป็นกับข้าวกับแกล้มก็อร่อยนะคะ ลองทำดูนะคะ สูตรนี้รับรองว่า ถ้าใครได้กินแล้วก็คงจะเททิ้ง อุ้ยไม่ใช่ <laughs> คงจะติดใจนะคะ ลองลองทำดูนะคะ ก็สูตรนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ ลองทำกินดูนะคะ อ่า ก็ขอขอบพระคุณมากนะคะ ที่มาชมวิดีโอนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ไหนลองชิม